ตอนนี้4แต้มแล้วนะฮะ ทาง Lightning Cheetah ขึ้นนำนะครับ
ตอนนี้คุณเจนนี่บอกว่าไม่ต้องแย่งบอลกันนะคะเจนนี่ให้ลูกบอลทุกคนนะคะ
ช้าครับ
เดี๋ยวซื้อให้ค่ะเด็กๆ
อ้าว มีการปรับทีมนะฮะเนี่ยอ๋อ ส่ง
quarter นี้กำลังจะจบ
โอ้ยโดนตัดตรงกลางครับอ่านเกมอยู่แล้วทางจอชเวีย
ใกล้แล้วนะคะ
เกือบโดนตัดไปครับภูวิน เฮโช ให้มาที่แอสตัน แอสตัน โหหาเพื่อนไม่เจอ เฮโช เฮโช โอ้โหโล่งๆครับตรงนี้มา
หมดเวลา
หมด quarter ที่3ครับโอ้ยังดูไม่ออกนะครับพี่หมอแปม มีอะไรอยากจะพูดไหมฮะเกม quarter 3
ดิฉันว่า
第三局好精彩，比第二局好看多了。
ครั้งนี้เนี่ย quarter 3เนี่ยทาง Lightning Cheetah เนี่ยเหมือนกลับมา
ค่ะ
ครับ
นะปุ๊บปับปุ๊บปับใช้แล้วก็ได้ปุ๊บ กลับมาได้แต้มปั๊บ
ใช่
นะ
คือเหมือนกับแก้เกมกันตลอดเวลา
แต่หนู ถูกต้องแต่หนูมองว่าซาโก้ ซาโก้
เจเดอร์อีเกิลครับ
ค่ะเขามันเป็น quarter แรกที่เขาสามารถขึ้นมานำหนึ่งคะแนนได้ด้วยก็เลยเป็น
ครับ ครับ
quarter ที่ มันลุ้นมันเสียวมาก
สร้างความตื่นเต้น
ใช่
อะดรีนาลีนหลั่งนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าแต้มตามกันไม่เยอะนะครับแล้วก็เหลือแค่ quarter เดียวคือ10นาทีเท่านั้น
ค่ะ
แสดงว่า quarter สุดท้ายเนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยน่าจะเอาชุดใหญ่ลง
ซึ่งบอกเลยว่า ไม่รู้ว่าจะจัดทีมกันยังไงเนี่ย
นะคะหรือเขาอาจจะเอาน้องนิวลงไป ตีรวนอีกรอบหนึ่งก็ได้
เพราะว่าทางฝั่งของ Shadow Eagle เนี่ย quarter 3ใช้งานทีหนักมาก จอชเนี่ยเล่นแทบทั้ง quarter เลย
ค่ะ
quarter สุดท้ายดูว่าแรงจะตกไปหรือเปล่านะฮะส่วนทาง Lightning Cheetah เนี่ยไม่ต้องห่วงเขามี นักกีฬาหลายแบบหลายสไตล์ การปรับทีมเนี่ยเขาสามารถปรับวิธีการได้ตลอดเวลา
ค่ะ
10 นาทีนี้ตื่นเต้นแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ ล็อกสักครู่เดียวครับ พี่จอสยังอยู่นี่ฮะ ใช้แรงเยอะมากนะครับจอสกวินทีเนี่ยฮะ แทบจะอยู่ในสนามตลอดเลยรวมถึงนีโอด้วยนะฮะของทางฝั่ง Shadow Eagle ครับ ส่วนทาง Lightning Cheetah เนี่ย2มาร์ค แอสตัน พวกนี้นี่คล่องมากทุกคนนะฮะ
มีสอง mark นะคะแต่อีก mark หนึ่งตอนนี้ยังไม่เห็นเลยนะคะ ได้รับการพักยาวไปแล้วนะคะ
มาครับ10 นาทีสุดท้ายครับด้วยความตื่นเต้นครับทีครับ มุมไม่สามแต้มไม่เอามุดมาลูกนี้นีโอ แล้ว ทำเร็วไม่ได้ทีเสียบอล เราหูประสาน